คุณโฟร์ทคุณออกอาการเขินจริงนะคะ
โกรธยังไงอะพี่โฟร์ท
โดนตกโดนตก
โดนตก
ตก
โดนตก
อาการคุณหูแดงนะคะ
เอาปูแดงครับ
อ่ะ ก็โดนตกตอนวันนี้มางานด้วยอะไรยังไง
เออ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะความรู้สึกตื่นเต้นไหม
ครับผมก็ดีใจครับได้มาเฉลิมฉลอง Anniversary ครับครบหนึ่งปีครับ
อืม
M District ครับ
ค่ะมาโชว์ด้วย
อืม
ใช่ครับได้ร่วมโชว์กับพี่โตครับแล้วก็วงของพี่โตครับ แล้วก็มีน้องเนยด้วย
ตื่นเต้นไหมวันนี้ โอ้โห ทั้งพี่โตทั้งน้องเนยเลย
ตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นมากแล้วคนเยอะมากครับแฟนทั้งแฟนคลับน้องเนยแฟนคลับพี่โตแฟนคลับผมอะไรเงี้ยมากันเยอะมากครับ
เออ อืม
ก็ดีใจดีใจที่มากันครับก็งานก็สนุกดี
เจอน้องเนยครั้งแรกบอกว่าโดนตกเลย
อะไรครับ
เจอน้องเนยครั้งแรกบอกว่าโดน
โดนตก
น่ารักมากน้องเนยน่ารักมากครับ
อ๋อ
เป็นไงบ้างคะวันนี้ น้องเนยเป็น
ได้ได้ได้มาใกล้ชิดเรารู้สึกยังไงบ้าง
ครับผมได้มาใกล้ชิดเหรอรู้สึกว่า เออน่ารักน่ารักก็สมแล้วที่แฟนคลับเขาเยอะมากเลยครับ ก็เห็นความน่ารักเห็นเสน่ห์ของอ่าน้องเนยครับ ที่เวลาเขาเต้นเวลาเขาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ว่า เออเขาก็จะเขาก็จะขยับขยับอะไรอย่างเงี้ยเออก็น่ารักดีน่ารัก
เออ แล้วได้
เอ็นดูน้องไหมเอ็นดูน้องไหม
เอ็นดูน้องไหม
เอ็นดูน้องไหมคะ
ครับครับน่ารักน่ารัก
อืม ได้มีการพูดคุยกันไหม
พูดคุย
ตอน
ก็ผม <laughs> ก็คุยรู้เรื่องอยู่นะเออเท่าเท่าที่เห็นก็
<laughs> จริงเหรอ
เห็นโฟนก็คือแปลแปลภาษาน้องเนยก็ได้
คุยรู้เรื่องอยู่ ใช่คือคือพยายามแปลอยู่เออ
เออ จริงๆเราดูท่าทางน้องออกเลยว่าน้องกำลังจะสื่อสารอะไรกับเรา
ออกเลยออกเลยครับผม
อย่างเช่นยังไงบ้าง
ถ้าเขาดีใจเขาจะแบบ
เออ
ถ้าเขาเขินเขาก็จะเอียงตัวอย่างนี้
เออ
ถ้าโกรธโกรธโกรธ
ถ้าโกรธเขาจะ
เออ
เอออย่างงี้
นะคะน่ารักค่ะแต่พูดถึงงานนิดนึงก็เชิญชวนคนมาเฉลิมฉลองกันได้เนาะ
<laughs> ใช่ ครับผมก็เชิญชวนนะครับอ่าทุกคนนะครับมาเฉลิมฉลองนะครับมาช้อปปิ้งมาอ่าใช้กินใช้จ่ายนะครับที่ M District นะครับไม่ว่าจะเป็น M Quartier M Sphere หรือว่าอ่า Emporium นะครับก็เชิญชวนทุกคนครับมาได้ครับ มีส่วนลดอะไรเต็มด้วยเห็นได้ยินครับ
ค่ะ อ๋อ แต่วันนี้โฟร์ทคิ้วเป็นอะไรอะลูกเป็นแบบมนุษย์อวกาศ
ติดเพจเหรอ
นะครับ
หรือว่า
วันนี้มาตีมอะไร
ใช่ มาธีมแบบว่า
เก๋
อ่านักบินอวกาศ
เออ
ๆอ๋อ
อ๋อนักบินจะแต่งอย่างนี้เลย
ใช่ไม่ไม่เอาไม่ใช่นักบินเป็นไฟต้นคริสต์มาส
เออ
วันนี้เป็นไฟต้นคริสต์มาส
คือตอนนี้พวกพี่แสบตากันหมดแล้ว
เพราะมันวิบวับเจอ
เออใช่ วิบวับทั้งตัวทั้งหน้าเลย
เออ
เออ
อ่ะถามถึงซีรีส์หน่อยเนาะ
เออเพิ่งปล่อย pilot ไป
ใช่ครับก็แอบไปดู
เป็นไงบ้าง
feedback กระแสตอบรับมาครับ
เออ
ก็รู้สึกว่าเออก็คนให้ความสนใจครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอ่าความเชื่อกับความรักอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ก็เลยรู้สึกว่าเออดีใจครับที่ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์เรื่องนี้ครับ
อืมศาสนาอืม
ค่ะยากไหมคะในความมันโตโตขึ้นเนื้อเข้มข้นเรื่องเข้ม
อืม
รู้สึกว่าเรื่องนี้จะยากมากครับ แต่ว่าก็จะทำให้ได้จะทำให้เต็มที่
อืม
ให้ทุกคนได้แบบว่าได้รับอะไรไปสักอย่างจาก
อืม
ค่ะ
การดูซีรีส์เรื่องนี้
อ๋อค่ะปังแน่นอน
ปังแน่นอนครับ
จริงๆในเรื่องเราต้องเล่นเป็นเณรใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นเณรนะครับเป็นเณรก็คือแบบว่ากำลังจะไปเป็นนักบวช
อ่า อ่า
เป็น brother อะไรเงี้ยก็เป็นกำลังฝึกฝนแบบอ่าเขาเรียกอะไรคำสอนของศาสนาคริสต์อะไรเงี้ยเพื่อที่ไปอ่าไปเป็น
อืม อืม
father
ค่ะ
จริงๆเราได้เห็นเรื่องตัวบทหรือยังแบบว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ
ก็เห็นแล้วบ้างครับก็
เป็นยังไงบ้างพอได้อ่าน
ก็เข้มข้นมากครับ
<laughs>
ก็เป็นเป็น เป็นซีรีส์ที่ให้ข้อคิดอะไรเยอะมากเลยครับ
เออ
ใช่ก็อยากให้ทุกคนดู ไม่ว่าจะเป็นศาสนาไหนก็ตาม
อืม
โฟร์ทมองกลางเลยค่ะเงามันตกหน้า
ใช่
อะไรครับ
เงา มันมีเงาที่หน้า
อ๋อได้ครับเดี๋ยวไม่หล่อใช่ไหมครับ
เออ แต่มันไม่หล่อ
คือพยายามบังความหล่อของตัวเองให้มันดูแต่ว่ามันไม่ได้ใช่ไหม
<laughs> เออ
กล้าม
เป็นไงบ้าง เพราะมันมีเรื่องของคำสอนของศาสนาคริสต์ด้วย เราต้องไปศึกษาเพิ่มเติมยังไงไหม?
ศึกษาเพิ่มเติมเหรอครับ ก็พยายามถามพี่ออฟครับเพราะว่าพี่ออฟเป็นคนที่นับถือศาสนาคริสต์อยู่แล้ว
อา
ว่าเออมันเป็นยังไงนู่นนั่น
อืม
ก็ก็เต็มที่เรื่องนี้
ใช่ครับเต็มที่มากครับ
ค่ะเริ่มถ่ายทำตอนไหนคะ
ตั้งแต่ทำตอนนี้ ตอนนี้จะเริ่มทำตอนนี้แล้ว
<chuckles> ยังไม่ทราบ
ก็คือยังไม่ยังไม่ทราบครับใช่ก็เพราะว่ามีตารางงานด้วยครับ
อ๋อ เร็วๆนี้ด้วยเนาะ
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งด้วยครับ Scarlet Heart Thailand
แสดงว่างานตอนนี้แน่นมาก
ครับก็จ้างมาได้อยู่ครับ ไม่แน่นมาก
<laughs> อ๋อยังได้อยู่เนาะ
ติดต่อมาได้ยังได้อยู่ครับ
เออ เป็นเป็นไงบ้าง
ค่ะ
พอแบบคิวงานเรามัน
แน่น
ถี่ ๆ ขนาดนี้ อะไรอย่างเงี้ย
สนุกมากครับ
ปรับตัวได้ยัง?
คือรู้สึกสนุกครับอยากทำงานทุกคือที่ผมรู้สึกว่าผมสามารถทำงานทุกวันได้คือมันเป็นความสุขแล้วว่ามันเป็นแบบว่าสิ่งที่เออผมอยากทำทุกวันอ่ะแล้วไม่ไม่ไม่รู้สึกเหนื่อยเลย
อืม
ไม่เบื่อเลยเหรอลูก
ไม่เบื่อเลยครับ ก็เราก็จะได้เจอคนใหม่ๆทุกวัน
อา
อย่างพี่นักข่าวเราก็จะได้เจอเฮ้ยบางคนก็ยังไม่เคยมาบางคนก็นานๆเจอทีอะไร
เออ
อ่
เงี้ยก็
มันมี
า
อาจจะ
อาการเหนื่อยล้าบ้างไหม
อะไรครับ
เหนื่อยล้าบ้างไหมว่าทำงาน
เพราะว่าวันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษด้วย
ไม่ใช่ ขายสินค้า
เหนื่อยเหนื่อยกายแต่ว่ารู้สึกว่าใจไม่เหนื่อยพร้อมทำตลอดเลย
ค่ะอ่ะพูดถึงปีนี้ของเราก่อนหลายคนบอกว่าเป็นปีทองของโฟร์ทเออแบบแจ้ง
ครับผม
เออ
เกิดคนรู้จักโด่งดังรู้สึกไงบ้างคะ
เฮ้ยก็ดีใจ ดีใจมากเลยครับที่เป็นเลก็เป็นปีทองของชีวิตผมอีกปีหนึ่งครับ
เออ
อืม
ค่ะ
ผมก็อยากจะเป็นปีทองไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
เกินฝันไหมพี่ว่า
อยาก ฝันเกินฝันครับเกินฝันใช่ก็อยากพัฒนาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอยากเป็นปีทองให้ได้แบบว่าทุกๆปีเลยปีทุก
อืม ปีทองพอๆกับร่างทองไหมคะ
ๆร่างทองอะครับ
เฮ้ย
ตายแล้ว
ใช่ผม
ล่าสุดปล่อยภาพ ปล่อยคลิป
โอ้ลูก
ใช่ใช่ใช่ก็พยายามฟิตหุ่นไงเพราะว่าเดี๋ยวสู้องค์ชายที่เหลือไม่ได้
เออ
เออเราลอยหน้าไม่ได้เราเป็นน้องเล็กแต่ว่าเราก็ไม่สามารถลอยหน้าได้
อืม
แต่แม่แม่ห่วงน่ะในคอมเมนต์แม่แม่แบบว่าลูกโตเออแม่ห่วง
อะไรครับ แม่ห่วง
ใช่แบบ
ก็เปิดโอกาสให้ลูกมีกล้ามนะครับ <laughs> ก็อยากเล่นฟิตเนสเลย
อ๋อ เออเออแล้วได้
แสดง
แต่มันเป็น
ได้เห็นคอมเมนต์แบบเขามาแซวแซวกันไหมคะ
ใช่แต่ว่าเราก็เป็นลูกของแม่
อืม
เหมือนเดิม
อ๋อ
แสดง
นะครับผมแม่แม่
แสดงว่าตอนนี้เราฟิตหุ่นเพื่อจะสู้กับเหล่าองค์ชายคนอื่น ๆ ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วของพี่ ๆ เขาเป็นยังไงบ้าง เราได้เห็นแล้ว <chuckles>
โอ้ คือแบบโหอย่างเงี้ยคือของภูวินก็โหอะไรอย่างเงี้ยเออ
<laughs> เออ ๆ ๆ ๆ
เรารู้สึกว่าเออเราอยู่อยู่นิ่งไม่ได้
เออก็
พี่พี่ใครฟิตสุด
ฮะ
ใครฟิตสุด
ใครฟิตสุด?
ฟิตสุดเหรอครับฟิตสุดเหรอ พี่ณนนท์เลย
เออ
หรอ
หรอ
นางก็
<laughs> เอ้ยดู
<laughs>
ดูพี่คำถาม
ก็เชื่อ
เขาซุ่มพี่ณนนท์เขาซุ่ม
เออ
ใช่คือผมไปฟิตเนสอ่าไปไปเป็นเทรนเนอร์ใช่ไหมเขาบอกว่าเขาเขา
อ่า
train พี่ณนนท์ด้วยเขาบอกว่าณนนท์น่ะซุ่ม
อ๋
ใช่
เออ
อ
ไปรอเปิดทีเดียวเนี่ยโหมันก็จะโหเลย
จริงๆเขาได้มี limit ไหมว่าเขาต้องการให้มันชัดขนาดไหน
อ่าผมไม่รู้เลยครับ
อันนี้คือเราฟิตกันไปเรื่อยๆ
ใช่ครับเป็นไปเรื่อยๆครับผมรอซีรีส์
อืม
on ซีรีส์ถ่าย
อืม
แล้วของโฟร์ทถ้าเปิดมานะคะโอ้โหอย่างนี้ไหม
โอ้โหโอ้โหไปลดน้ำหนักด่วน
<laughs>
พุงยังมีพุงอยู่เลย
โอ้
ค่ะอ่ะแต่เดี๋ยว
นะครับ คือคือผมอะไปดูฟ้าจรดทรายมาแล้วรู้สึกว่า หุ่นในฝันของผมอะคือพี่ณเดชน์เท่านั้น
โอ้
เออแต่ว่าจะทำได้แบบนั้นนะคือต้องมีวินัย
คือเราวาง วางเลฟพี่ณเดชน์เลย
ต้องมีวินัยมากๆเลยคือ
พี่
โอ้
พี่ณเดชน์เขาเก่งมากๆเลย
ณเดชน์ แกแบบว่าเรื่องทานน้ำเนิ้มอะไรอีกเนาะ
ใช่ใช่ใช่ก็ก็หุ่นในฝันของผมนะแต่ไม่รู้จะไปถึงฝันหรือเปล่า
อ๋อ
เอาเราไม่ได้ตั้งว่าแบบต้องได้ตอนไหนอะไรยังไงไม่ได้ตั้งเลย
ก็ทำทำไปเรื่อยๆครับทำไปเรื่อยๆสม่ำเสมอดีกว่า
ค่ะ
ไม่ไปรีบร้อน
อ๋อแล้วแล้วคุณแม่คุณแม่จริงๆคุณแม่ไมมาโยมาเตอร์นะคะว่าไงบ้าง
<laughs> แม่จริงๆว่าไงบ้าง
อ๋อ อ๋อแม่เข้าคลินิกใช่ไหม <laughs> แม่เขาก็เออก็ก็อยากให้ทำอะไรอยากทำอะไรก็ทำอะไรอย่างงี้แม่เขาเริ่มปล่อยแล้วครับ
เออ
ตอนนี้จะแม่แม่เลย
ใช่เริ่มปล่อยแล้วเพราะว่าตัวเองต้องไปไลฟ์
เออ
TikTok
เออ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 
อ๋อแม่เป็นอ๋อแม่เป็นอะไร TikTok
คือแม่ไม่ได้
ใช่ไปไลฟ์ TikTok
เออ
แสดงว่าแม่ไม่ได้มาห่วงแต่แม่ไลฟ์ TikTok อยู่ช่วงนี้
ใช่ครับตอนนี้ที่จริงมาดูด้วยนะ
<laughs> เออเออเออ
แล้วก็มากระซิบบอก เนี่ยฉันไม่ได้มาดูเธอหรอกนะฉันมาดูน้องเนย
เออ
นี่แล้วดูเสร็จกลับบ้านไปเลย
เออ
เนี่ยลูกยังอยู่ตรงนี้เลยเขากลับบ้านไปแล้ว
<laughs> ไม่รอลูกด้วย
ไม่รอลูกด้วยก็คือดูน้องเนยเสร็จปุ๊บกลับบ้านเลย
เออ
สงสัยเป็นมัมมี่น้องเนย
อ่ะ ปีใหม่หนูเที่ยวไหนคะ พัก
ปีใหม่ครับก็
พักผ่อน
<laughs> อ่าเดี๋ยวฉลองปีใหม่ที่กรุงเทพไปแหละเพราะว่าน่าจะมี
อ่า
อ๋อมีงาน
งานได้ไปเขาดาวอะไรเงี้ยก็
อืมอืมอืม
อ๋อ
ชวนชวนชวนแฟนๆนะครับเผื่ออยากมาเจอผมก็มาได้
ที่แถวนี้แหละ
ที่ไหนสักที่หนึ่งครับผมเออใช่หรือว่าที่นี่ก็
อ่า
ก็ยังว่างนะครับผม
อ่
คิวยังว่างก็สามาร
เออ
า
ถติดต่อได้นะครับผม
ค่ะ
ก็แสดงว่าเราสละเวลาส่วนตัวให้งานโดยเฉพาะเลยไม่ว่าจะเป็นวันหยุด
อ่าไม่คือผมไม่ใช่ว่าสละดีกว่าคือผมไม่ได้คือฉลองกับแฟนๆอ่ะได้ฉลองกับคนที่เรารักอะไรก็ดีใจแล้ว
<laughs> เออ เอออ่าอ่าอ่า
ใช่ครับ
อืม
อ่ะโอ้ยพรวันเกิดหน่อยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เจอหนู
อวยพรวันเกิดครับ
โอ้ยพอโอ้ยพอปีใหม่
เฮ้ย ปีใหม่
โอ้ยวันปีปีใหม่ล่วงหน้าปีใหม่ล่วงหน้า
ไปแล้ว ครับอวยพรนะครับปีใหม่ล่วงหน้านะครับผม อ๋อ โอเคที่เดิม <laughs> โอเค
อ่า พี่เด้อ
โอ้นะ
ใคร
ครับผมก็
อย่า
โอ้นะ
ก็อวยพรนะครับปีใหม่นี้นะครับก็ขอให้ทุกคนอ่ามีความสุขมากๆนะครับขอขอให้อ่าเขาเรียกอะไรเดินทางปลอดภัยสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญนะครับก็ไปไหนมาไหนก็ระมัดระวังรถรา บ้านช่องด้วยนะครับผมก็ขอให้
รถลาบ้านช่อง <laughs> ระวังรถลา
รถลาบ้านช่องครับผม
บ้านช่อง
ครับผมก็สามารถอ่า
รถลาบ้านช่อง
อ่ามาร่วมเฉลิมฉลองนะครับกับผมได้นะครับที่ถ้าผมมีงานไหนก็มาเจอกันนะครับผมหรือว่าคิดคิดสิ่งใดก็สมปรารถนานะครับผมเริ่มคิดไม่ออกแล้วผมเหนื่อยครับผมแล้วเจอกันปีใหม่นะครับผมขอให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ
อืม เออ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เจอก่อนนะคะ
นะครับ